กระผมร้อยโทณัฐพงษ์นวลยี่สิบคันบัดนี้พร้อมแล้วรับ
ด้วยในห้วงเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ในพื้นที่จังหวัดน่านจะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นท่านรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบแปด รองผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบก
หนาว นั้น ในฐานะที่เราเป็นส่วนราชการหนึ่งในในพื้นที่ แล้วก็พวกเราบางคนก็อยู่ใน พักอาศัยร่วมกับชุมชน ต่างๆนี้ด้วยนะครับมันก็เป็นการการ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกองทัพบกให้กับหน่วยของเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ตามลำพังก็ยังมีรถ ของชาวบ้านอยู่ด้วยดังนั้นการ เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายต่างๆก็ให้เป็นไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็ให้สำเร็จภารกิจ
เอาไป เอาไหม
สี่พื้นสามครับ
สาม
เท่มากมึงฮะโย สามครับ อันนี้มันหมวก sniper ไหมเหรอวะ
อ้าวสี่เหลือ
พอดีเป๊ะเลยเออ
เล่นเอาหมวก sniper ใส่
ทำไมมีแต่ดุริยางค์ การจะเก็บผ้าห่มนะครับใส่ เป้สนามนะครับเพื่อเตรียมเคลื่อนย้ายค่ายสุริยพงษ์ของเราแห่งนี้ครับ ถ้าท่านใดเสร็จแล้วนะครับให้ช่วยเพื่อน นะที่ยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็ขอให้ยืนเข้าประจำข้างรถจักรยานยนต์ นะครับในท่าตรงครับ พายเป้สนามนะครับ ขึ้นหลังเลยนะครับแล้วก็ยืน ประจำข้าง รถจักรยานยนต์นะครับให้รู้ว่าเรียบร้อยครับ ครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เนี่ยน้องนี่เนี่ย อันนี้จะเดิน สามสิบหก ไป ฉีดยาเบาหวาน
สวัสดีครับ อันนี้เป็นผ้าห่มจากกองทัพบกนะครับ นี่บอกคือมันหนาวเนาะนี่นะครับ นี่ครับใครเป็นอย่างนี้ครับ ครับผมเป็นเสื้อเป็นผ้าห่มนะ
ยาไปซื้อมาแล้วแจกกันคนไปคนไปเอาหัวเดียวกันเนี่ย